สวัสดีครับ บัญชาชุมชัยเวชใน BTimes กันนะครับคำว่า Omni Channel ผมว่าคนที่อยู่ในวงการการตลาดคนทำมาค้าขายหรือแม้แต่ห้างใหญ่ๆรู้จักกันดีนะครับ แต่ว่ามันจะพัฒนาไปในรูปแบบไหน เรื่องนี้น่าสนใจแล้วนะครับ วันนี้ผมเรียนเชิญคุณวีร์ สิรสุนทรนะครับ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริหารของบริษัท พรีโมเวิลด์ จำกัดในรายการ BTimes ครับ สวัสดีครับคุณวีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณวีครับ PRIMO เนี่ยนะครับคืออะไรแล้วเกิดขึ้นและเป็นเทคโนโลยีประเภทไหนยังไงครับ
ได้เลยครับ ก็ PRIMO เราเนี่ยนะครับเป็น B2B Startup ครับนะครับเราเป็น
อ๋อ
Startup ประเภทที่ขายให้กับลูกค้าองค์กร
ครับ
นะครับโดยที่สิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับจะเป็นเทคโนโลยีซอฟต์แวร์
โอ
นะครับใน้เรื่องของเทคโนโลยีทางการตลาดนะครับโดยที่ในหมวดของเราเนี่ยจะเรียกว่า
อ่าฮะ
Omnichannel Marketing Platform
ครับ
นะครับ ในส่วนของความเป็น Omnichannel Marketing Platform ของ PRIMO เนี่ย
อ่าฮะ
จะแบ่งโมดูลใหญ่ๆ ได้ประมาณ 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับ
สามส่วนครับ
ส่วนที่1เนี่ยนะครับจะเป็นส่วนพื้นฐานนะครับจะเป็นเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลลูกค้า
ครับ อ่าฮะ
ในส่วนนี้ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของพวกระบบสมาชิก
ครับ
นะครับระบบคะแนน
อือฮึ
นะครับซึ่งของเราเนี่ยเนื่องจากว่าเราช่วยลูกค้า Enterprise ขนาดใหญ่นะครับเรื่องของระบบพวกนี้ของเราก็จะมีความซับซ้อนสูงมี
ครับ อ่า
tier สามารถรองรับได้9แบรนด์ roll up ไปมาอะไรอย่างนี้ได้
โอ้
หรือว่าในแง่ของระบบคะแนนของเราเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะเปิด
อ่าฮะ ครับ
point ใหม่ๆได้เรื่อยๆ เปิดแล้วปิด เปิด 3 เดือนแล้วปิดอะไรเงี้ยสามารถทำได้
อ๋อ
ส่วนที่ 2 ก็คือเอาข้อมูลที่รวบรวมเนี่ย
ครับ
มาทำ personalized marketing หรือการทำการตลาดแบบเฉพาะเจาะจง
อืม ครับ
ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่เรื่องของการจัดกลุ่มลูกค้า
อ่าฮะ
แล้วสร้างแคมเปญให้เหมาะกับกลุ่มลูกค้านั้นๆนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่3นะครับก็คือจะเป็น
อ๋อ อือฮึ
solution เกี่ยวกับเรื่องของ partnership management หรือการบริหารพันธมิตร
ครับ อ๋อ
นะครับซึ่งหลาย ๆ ทีเนี่ยการค้าขายเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากแบรนด์อย่างเดียว
ถูก
บางทีอาจจะเกิดจาก ตัว โชห่วย
อ่าใช่
นะครับหรือว่าเกิดจากพวกผู้ที่เป็นผู้เช่า
ครับ
ของห้างในศูนย์การค้า
ห้างนั้นๆอ่า
นะครับนั้นก็จะมี solution อีกชุดหนึ่งที่เป็นเรื่องของ partnership ซึ่ง partner เหล่านี้แหละจะมีส่วนมีบทบาทในการที่จะ
อ่าฮะ ครับ
engage หรือปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าแล้วเก็บข้อมูลมาที่บริษัทแม่อีกที
อ๋อครับ
นะครับก็จะเป็น 3 ส่วนใหญ่ๆครับ
อืมที่มาที่ไปของ PRIMO เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
จริงๆ PRIMO เกิดจากเพื่อน 2 คน
โอ้
นะครับก็จะเป็นผมกับ partner ของผมซึ่งเราสองคนเนี่ย
ครับ
เจอกันตอนที่เรียนที่อเมริกาเรียนที่ MIT
อ๋ออ่าฮะ
นะครับแล้วพอกลับมาเมืองไทยต่างคนก็ต่างมีชีวิตของตัวเองนี่แหละนะครับจนกาลเวลาผ่านไป
อ่าฮะ ครับ
เราก็ได้มีโอกาสคุยกันแล้วเราก็ค้นพบว่าเอ๊ะ
อืม
ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมเป็นคนชอบเรื่องของเกี่ยวกับ
ครับ
Marketing แล้วก็ชอบ
อ๋อ
Math นะ
อ๋อ
สาเหตุที่ไปเรียนที่อเมริกาก็เป็นเรื่องพวกนี้ทีนี้เราก็รู้สึกว่ามันมีโอกาสในการที่จะเอาสองเรื่องนี้
อ่าฮะ อืม ครับ
มารวมกัน
อาอ่าฮะ
นะครับก็กลายจะเป็นเรื่องถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า quantitative marketing สมัยก่อน
อ๋อครับอือฮึ
นะครับซึ่ง ฝั่ง partner ของผมเองเนี่ยเขาก็จะเป็น engineer อยู่ที่ Microsoft ที่ Seattle มาก่อน
อ๋อครับ
แล้วเลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรารวมกันเนี่ยเราน่าจะมีโอกาสที่จะช่วย
อืม
ผู้ประกอบการ
อื
ในการที่จะ
ม
เปลี่ยนตัวเองโดยการที่จะใช้ข้อมูลใช้ Data
ครับ อะฮะ
ในการทำการตลาดมากยิ่งขึ้น
อ๋อ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น
อะฮะ
นะครับว่าเราอยากจะลองสร้างเทคโนโลยีนี้ร่วมกัน สิ่งที่เราเน้นเนี่ยอย่างที่คุณบัญชาพูดตอนต้นเลยก็คือเรื่องของ
ครับ
Omni Channel Omni Channel คืออะไรนะครับก็คือ
อะฮะ คืออะไรอา
Omni Channel เนี่ยก็คือเรื่องของการที่ ในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ผู้บริโภคมีช่องทางในการปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์เนี่ย
อะฮะ อ๋อ
มากมายหลายช่องทาง
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะออนไลน์ไม่ว่าจะออฟไลน์
อะฮะ ครับ
เขารู้ดีว่าปัจจุบันแบรนด์ต่างๆเก็บข้อมูลของเขาเยอะ
ถูกต้องครับ
นั้นมันเกิดความคาดหวังว่าเอ๊ะรู้ข้อมูลเยอะขนาดนี้
อะฮะ อืม
เวลาพูดคุยกับเราอ่ะอยากให้พูดคุยอย่างเฉพาะบุคคล
อืม อา อ๋อ
หรือที่เรียกว่า personalize นะฮะ
ครับอือฮึ
โดยที่ต้องถูกช่องทางอีก
อ๋อครับ
มาช่องทางนี้ก็ต้องรู้แล้ว
ครับ
ว่าคนนี้มาแล้วก็พูดกับเขาได้อย่างถูกต้องนะฮะ
อะฮะ
จากตรงนี้เองเนี่ยนะครับ
ครับ
เอาเข้าจริงๆมันเป็นเรื่องยาก
อ๋อครับ
เพราะว่าถ้าเราลองมองแบรนด์แบรนด์หนึ่งปัจจุบันเนี่ยเราโหปฏิสัมพันธ์กับลูกค้ากี่ช่องทางมันเยอะมากจริงๆยังไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ก็มีหลายช่องทางอีกเราไปเปิดร้านเอง
ครับ ใช่ เยอะไปหมดเลย <chuckles> ครับ ครับ
ในศูนย์การค้าหรือไปฝากขายในห้างสรรพสินค้า
อือฮึ อา
แล้วยังจะมีออนไลน์อีกที่เราไปขายทางช่องทางอีคอมเมิร์ซบางอันเราก็มีเปิดเว็บไซต์ของตัวเอง
ครับ ครับ อ้อ
ยังมีการสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียอีกที่จะทำยังไงเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยได้ประสบการณ์ที่
ใช่ครับ อืม อ๋ออะฮะครับ
ไร้รอยต่อ นะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์เดียวกันแล้วก็พูดคุยกับเขาอย่าง one on one ที่แท้จริง
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้ จะเป็นจุดที่เป็นความท้าทาย
อือฮึ ครับ
ของ ธุรกิจในปัจจุบัน
อะฮะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกลุ่มลูกค้าของ PRIMO เองเนี่ย
อือฮึ
ซึ่งเป็นองค์กรขนาดใหญ่เขาก็จะมีช่องทางพวกนี้เยอะมาก
ครับ อืมจริง
ยิ่งองค์กรขนาดใหญ่ก็จะมีเรื่องพวก แอปเป็นของตัวเอง Line Official Account เป็นของตัวเองซึ่งก็สร้างความซับซ้อนในการที่จะปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับตรงนี้เองเนี่ย
ครับ ใช่ครับ อะฮะ อ๋อ
PRIMO เนี่ยก็เลยใช้เทคโนโลยีเรื่องของ
อืม
Omnichannel Marketing Platform ที่เรามีเนี่ยเข้าไปตอบโจทย์
อะฮะ ทีนี้สิ่งที่เราเป็นนวัตกรรมร่วมกับเพื่อนทำงานมาเนี่ยมันทำให้เราคว้ารางวัลสำคัญซึ่งเป็นตัวการันตีถึงวิธีคิดและการทำงานแบบนี้ถูกไหมครับ
ใช่เลยครับก็จริงๆเราโชคดีมากๆที่
อือฮึ
เราได้รับรางวัล Achievement Award จากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติใน
อะฮะ
Growth Program ปี 2020 นะครับแล้วก็
ครับอืม
ล่าสุดเนี่ยเราได้รับรางวัลจากทาง TED Fund นะครับก็เป็นหนึ่งใน
อะฮะ
Top 5 ผู้ประกอบการที่ได้รับทุนจาก TED Fund
อะฮะ
แล้วมีผลงานดีที่สุดนะครับซึ่งเขาเลือกในช่วง
อื ม
5 ปีเนี่ยเขาเลือกมาเพียงแค่
อือฮึ
5 โครงการจาก 500 โครงการในช่วง 5 ปีเราก็ได้รับเกียรติตรงนั้น
โอ้โฮ เราเป็นหนึ่งใน5ที่ได้ตรงนั้น
ถูกต้องครับ
โอ้โฮนี่แสดงว่าคือด้วยนวัตกรรมหรือว่าความเข้าใจใน Omni Channel เนี่ยเราถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่มองขาดในเรื่องนี้เหมือนกันถูกไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่า
อืม
ด้านหนึ่งเองเนี่ยเราได้รับความไว้วางใจ
อะฮะ
จากองค์กรใหญ่ๆ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะใน space ของที่จะเป็นค้าปลีกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคหรือที่เขาเรียกว่า
อะฮะ ครับ
FMCG
อะฮะ
หรือว่าในกลุ่มที่เป็น Finance นะครับการพวก
อะฮะ
กลุ่มสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นธนาคาร
อืม อืม
หรือว่ากลุ่มที่เป็นประกันชีวิตนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย
ครับ
อย่างที่ผมเรียนไปทั้ง 3 อุตสาหกรรมจะเป็น 3 อุตสาหกรรมที่จริงๆมีมานานละ
จริง
แล้วก็ประสบการณ์ที่เขาส่งมอบให้กับลูกค้าจะมีทั้งออนไลน์ออฟไลน์เสมอ
ใช่
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราสามารถเข้าไปตอบโจทย์ได้ดี มันก็เลยส่งผลให้การเติบโตของเรา
อ่าฮะ
หรือผลงานของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะครับแล้วก็
ครับ อืม
นำมาซึ่งตัวรางวัลในที่สุดแต่ในแง่ของผมเองผมคิดว่า
อือฮึ
รางวัลเป็นอะไรนะเป็นสิ่งทำให้ทีมงานชื่นใจนะ
ใช่ครับ
ว่าสิ่งที่เราทำได้รับการยอมรับจากสังคม
อ่าฮะ
แต่จริงๆสิ่งที่เราสำคัญกว่าคือลูกค้าเราได้ประโยชน์จาก solution ที่เราทำ
แน่นอน ครับเรียกว่าได้ทั้งกล่องได้ทั้งเงินคู่ๆกัน
ลักษณะนี้ครับ ใช่ครับ
<laughs> ครับแต่ว่า Omni Channel ตั้งแต่ที่ผมได้ยินมานะครับหรือว่าคุณวีผ่านประสบการณ์มาทั้งหมดเนี่ยยุคสมัยนี้กับ Omni Channel ที่เกิดครั้งแรกผมว่ามันไม่เหมือนกันละ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย
ครับ
เห็นเทรนด์หรือแนวโน้มอะไรที่มันเปลี่ยนชัดเจนในขณะนี้ครับ
ครับผมอย่างแรกเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวแพลตฟอร์มต่างๆที่
ครับ
บริษัทต่างๆเนี่ยอาจจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยนะครับ
อ๋อฮะ
เราจะได้ยินคำหนึ่งบ่อยๆ เรียกว่า third party cookie
อื
เวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆ
ม
ก็สามารถจะ track พฤติกรรมของเราได้
ใช่อืม
ใช่ไหมครับเพื่อที่จะไปทำการโฆษณาการประชาสัมพันธ์กับเราในช่องทางอื่นๆอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ
สิ่งนี้
ครับ
กำลังจะมีบทบาทน้อยลง เพราะว่า
อ๋อมีน้อยลงอืม
แรงกดดันจากผู้บริโภคเนี่ยเขาเริ่ม
อืม
กังวลเรื่องความเป็นส่วนตัว
อ่าใช่
นะส่งผลให้การทำการตลาดลักษณะเดิมๆเนี่ย
อืม
มันมีประสิทธิภาพต่ำลง หรือถ้ามีก็อาจจะแพงขึ้นนะเราจะได้ยินบ่อยมากเลยค่า
อ๋อ อาจแพงขึ้น
ad แพงค่า ad แพงเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แตกต่างมากๆเมื่อเทียบกับช่วงแรก
ใช่ครับ อืม อืม อืม
ๆที่ผ่านมานะครับอันนี้คือปัจจัยที่
อ่าฮะ
1 ปัจจัยที่
ครับ
2 จริงก็จะยังเชื่อมโยงกันก็คือว่า พอกลุ่มที่เป็น third party cookie กลุ่มพวกนี้
ครับ
ใช้งานได้ยากขึ้น ad แพงขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
สิ่งที่มันจำเป็นคือมันกลายเป็นว่าบริษัทต่างๆ ต้องเริ่มเก็บข้อมูลลูกค้าของตัวเองให้เป็นระบบ
อ๋อนี่ไงอืม
เพราะเดิมบางทีเราก็รู้สึกว่าเราพึ่งพาพวก third party platform พวกนี้
ไอ้เจ้าคุกกี้พวกนี้อ่าฮะ
นะครับ solution ระดับโลกเหล่านี้
ครับ
ก็ค้าขายได้ละแต่อนาคตเนี่ย
ใช่ครับ อ่า
ข้อ 1 มันไม่ได้ ข้อ 2 มันแพงขึ้น
อ่า อ่าฮะ
นะดังนั้นผู้ประกอบการจะต้องเปลี่ยนแปลงในการที่จะสร้างฐานข้อมูลของตัวเอง
ครับ อ๋อ
นะครับเปลี่ยนจาก third party เป็น
ครับ
first party
ก็คือ
ก็คือการเก็บข้อมูลเหล่าพวกนี้
ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเอง
โอ้โหมหาศาล
นะครับดังนั้นเนี่ย ก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะในตลาดนะครับ
ครับ อืม
บริษัทต่างๆเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่ก็บางทีก็ ขายผ่าน distributor นะขายผ่านตัวแทน
ใช่
ก็ไม่ได้แคร์หรอกว่า
ถูก
คนสุดท้ายเป็นใคร
<laughs> เป็นใคร
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ละ
อืม
ลุกขึ้นมาละในการที่จะพยายามเก็บข้อมูล
อืม
แล้วมันบังเอิญ
ครับ
ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าฮะ
เทคโนโลยีมันเอื้อให้สามารถไปเก็บข้อมูลเหล่านั้นได้
อ๋อเหรอฮะอื
แต่ถ้าในอดีตที่เราพยายามทำ Omni Channel มันยังไม่สามารถมาได้ขนาดนี้
ม ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
ฮะ
นะครับลูกค้าเรารายหนึ่งนะครับก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเป็นเครื่องดื่ม
อ่าฮะ อืม
นะครับจากเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นการยากมากๆเลย ที่เราจะไปรู้ว่าใครดื่ม
ฮะ ไอ้เจ้าเครื่องดื่ม
ของเราต้องไปซื้อจากสะดวกซื้อใช่ไหมฮะแต่ปัจจุบันนี้อ๋อโอเคมันมีกลไกเรื่องของการใส่เลขใต้ฝา
ถูกต้องใช่ อ๋อ
ใช่ไหมเนี่ยเราก็กลายเป็นว่าเรารู้ละว่าอ๋อ
อ่าฮะ
ลูกค้าท่านนี้กินด้วยความถี่เท่าไหร่
อ่า อ่าฮะ
กินผลิตภัณฑ์อะไร SKU อะไร
โอ้ครับ
ดังนั้นข้อมูลเหล่านี้มันกลายเป็นข้อมูลที่วนกลับมาที่ผู้ผลิตที่แบรนด์จริงๆละ
อืม ครับอืม
นะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะไปทำการตลาด
อืม
ได้เพิ่มในลักษณะที่เฉพาะเจาะจงกับบุคคลนะครับตรงนี้เองถ้าเกิดว่าเชื่อมโยงมาที่ตัวแพลตฟอร์มของ
อืม ครับอืม
PRIMO นะ
อ่าฮะอ่า
PRIMO เนี่ยก็จะมีความสามารถในการเก็บข้อมูลเนี่ย
ครับ
เป็นล้านๆคนขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ทำการ
โอ้ อ่าฮะ
segmentation หรือที่ว่าแบ่งกลุ่มลูกค้า
ครับ อ่าฮะ
จากนั้นนะฮะเราก็สามารถที่จะจัดแคมเปญหรือจัดกิจกรรมทางการตลาดให้เหมาะกับทีละกลุ่มได้
อืม ครับอืม
นะครับปกติเนี่ยเวลาเราถ้าเดิมๆเนี่ยแคมเปญทุกคนได้เหมือนกันหมดเลยทุกคนซื้อหนึ่งทำหนึ่ง
ใช่ อ่าฮะ
ทุกคนทำอย่างนี้ได้อย่างนั้นอะไรเงี้ย
ถูกอืม
แต่ด้วยความสามารถของแพลตฟอร์มของเรา
อ่าฮะ
มันทำให้กลุ่มนี้
ครับ
เป็นกลุ่มที่ซื้อเป็น loyal customer เป็นกลุ่มลูกค้าชั้นดีของเรา
อืม อ่าฮะ
เราก็คงไม่ต้องไปเชียร์ให้เขาซื้ออีกนิดหนึ่งละเราควรที่จะไปตอบแทนกับเขาด้วยอย่างอื่นเราควรจะเชิญเขามา
อ๋อ ใช่
exclusive event
อ่าฮะ
เราควรจะมา meet and greet กับ presenter ของเราหรือเปล่า
ครับอืม
นะครับแต่ถ้าอีกกลุ่มหนึ่ง
อ่าฮะ
เป็นกลุ่มที่อุ้ยหายไปตั้ง3เดือนละ
นั่นสิ
แล้วเราอยากจะชวนเขากลับมาดังนั้นเทคโนโลยีก็ต้องเอื้อให้สามารถที่จะมอบแคมเปญที่เฉพาะเจาะจงกับกลุ่มนี้ได้
เออ อืม ครับอืม
นะครับซึ่งที่ผมเล่าเนี่ยก็คือเป็นลูกค้าที่ชั้นดีที่สุดกับลูกค้าที่หายไป
ครับ
แล้วมันมีสเปกตรัมตรงกลางอีกเพียบเลย
โอ้แน่นอนเลยอืม
นะฮะว่าอาจจะซื้อน้อยซื้อตรงนั้นแต่ซื้อด้วยความถี่งั้นเราจะชักชวนไงให้เขาซื้อเยอะขึ้น
ครับ อ่าฮะ
นะซึ่งตรงนี้เองเนี่ย PRIMO เนี่ย ในแง่ของ Campaign Management ของเราเนี่ยก็จะมีความลึกนะครับแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่ง launch ก็คือเรื่องของ
ครับ อืม อืม
Mission
วิชั่นอืม
นะคือการให้ภารกิจ
อ๋อ
แปลว่าอะไรแปลว่าเอ้ยคุณลูกค้าครับ
ครับ
ถ้ากลุ่มคุณนะ
อือฮึ
ทำพฤติกรรมแบบนี้เรายินดีที่จะมอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ตอบแทนไปไม่ว่าจะเป็นคะแนนพิเศษไม่ว่าจะเป็นคูปองหรือไม่ว่าจะเป็น
อืมอ่าฮะ ครับ
lucky draw อะไรก็แล้วแต่
อ่าฮะ โอ
ตรงนี้ก็จะเป็น้ความลึกขึ้นซึ่งมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการที่เรามีความสามารถในการที่จะรวบรวมข้อมูลเข้ามานะครับทำ
อ่าฮะ ครับ
segmentation ได้อย่างเป็นระบบ
อ่าฮะ
แล้วก็มีแคมเปญที่ลึกในการที่จะ
อืม
ปฏิสัมพันธ์กับแต่ละกลุ่มลูกค้าอย่างแตกต่างกันแต่ตรงใจเขา
อือฮึ ครับ แต่ว่าทีนี้นอกเหนือจากว่าโดยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแล้วแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยนสภาพการแข่งขันเปลี่ยนหมดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ในอนาคตเนี่ยนะฮะคุณวีพอมองเห็นไหมครับ Omni Channel จะถูกพัฒนาไปไกลกว่านี้มีความซับซ้อนมากกว่านี้ในทิศทางไหนที่ผู้บริโภคพอมองเห็นนักการตลาดพอจะมองออก
ครับ โอเค ได้ครับจริงๆ next step ของเรื่องของ omni channel เนี่ยจะอยู่ใน space ของออฟไลน์ค่อนข้างเยอะละเพราะว่าตอนออนไลน์เนี่ยจริงๆเอาจะทำง่ายกว่าออฟไลน์
ครับ อ๋อเลยฮะอืม
เพราะออนไลน์มันก็จะแบบเห็นกันอยู่
เออฮะ
นี้แต่ในยุคต่อไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการที่จะเอาฮาร์ดแวร์และออฟไลน์เนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่น
อ่าฮะ
นะครับเป็นสิ่งที่พยายามทำกันอยู่ก็ยังไม่มีใครทำสำเร็จขนาดนั้นนะก็คือ
เลยฮะอืม
เดินเข้าห้างสมมติเราเดินเข้าห้าง
เออ อ่าฮะ
จับจากหน้าตาได้แล้วว่าเฮ้ยลูกค้าคนนี้มาละ
อ่าฮะ
รีบไปบอกส่งสัญญาณไปบอกแบรนด์
อืม
นี้อุ้ยลูกค้าคนนี้มาละ
อ่าฮะ
ยิงใส่มือถือเลย
โอ้โฮ
ว่าเอ้ยคุณครับยินดีต้อนรับสู่ห้างนี้
อือฮึ เหรอ อืม
นี่คือสิทธิพิเศษที่เราอยากจะขอมอบให้คุณชั้นเราอยู่ชั้น ร้านเราอยู่ชั้น3นะแวะมาได้อะไรลักษณะเนี้ยก็คือจะเป็นเรื่องของการที่
อา โอ้โฮ
ฮาร์ดแวร์เนี่ยเริ่มเข้ามามี บทบาทละกัน
อืม
ใน customer journey
อะฮะ
ที่มันลึกยิ่งขึ้นโดยการที่พึ่งพาข้อมูลเดิมที่เก็บมาจากออฟไลน์หรือจากพฤติกรรมการซื้อในอดีตเนี่ย
อะฮะ อา อะฮะ
เข้ามาผสมผสานกันแต่ว่าในการที่จะเป็นอย่างนั้นได้เนี่ย
นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น อืม
ฮาร์ดแวร์เนี่ยมันจะทำได้แค่ว่า ชี้บุคคลว่าคุณบัญชามาแล้ว
สมมุติผมเข้าไปอืม
ใช่ไหมแต่ว่าไอการที่ รู้ว่าคุณบัญชามาไม่รู้นี่ว่าคุณบัญชาเคยเสพหรือเป็นลูกค้าของร้านใดมันต้องวนกลับไปที่
ใช่
Big Data บางอย่าง
อะฮะ
เพื่อที่จะกลับมา
อา
ปฏิสัมพันธ์กับคุณบัญชาซึ่งการที่จะปฏิสัมพันธ์กับคุณบัญชาเอ๊ะเราจะแจ้งคุณบัญชายังไงอ่ะ
โอ้ นั่นสิ <chuckles>
มันก็ต้องมีช่องทางเอ๊ะมันเป็นแอปมือถือหรือเปล่าที่คุณบัญชามีอยู่แล้วสำหรับแบรนด์นั้น
อ๋ออะฮะ ครับหรือ
หรือมันจะเชื่อมโยงไปถึงฮาร์ดแวร์ที่เป็น digital signage
อา
ที่เป็นหน้าจอ
หน้าจอ
ตามศูนย์การค้าที่เราเห็น
ตามศูนย์การค้า
อ๋อฮัลโหลคุณบัญชา
อาโอ้โฮ
เอานู่นเอานี้เอานั้นได้นะ
ครับ
กดปริ้นตรงนี้ได้คูปองเลยเดินไปเลย
อะฮะอืม
อะไรลักษณะอันนี้ของพวกนี้ก็คือจะเป็นอะไรที่จะเป็นเทรนด์ที่จะตามมาในอนาคต
ครับ เกิดขึ้นในอนาคต
ใช่ใช่แต่ว่าความยากตอนนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของฮาร์ดแวร์ตัวนี้แหละ
ครับ
แล้วก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ แรง
อืม
tension เรื่องของ
อะฮะ
ความเป็นส่วนตัวของลูกค้า
อ๋อใช่อืมอือฮึ
นั้นเพราะว่าส่วนของพวกนี้มันก็จะมีเส้นบางๆว่าเอ๊ะ
ครับ
ลูกค้าเขายินยอมหรือไม่ยินยอมจริงๆอย่างผมนี่ผมชอบมากเลยนะ
ใช่
<laughs> ผมยินยอมทุกอย่างเลยแบบกรุณาให้โปรโมชั่นผมเถิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นคนสไตล์หนึ่งแต่บางคนก็มีความกังวล
ครับอา ครับ
ว่าตรงไหนเนี่ยเป็นจุดที่พอดี
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่แบรนด์หรือองค์กรหรือแม้แต่ตัวเทคโนโลยี
อืม
builder อย่างผมเนี่ยจะต้องทำการวางให้สมดุล
ครับ ฮะแต่เรื่องนี้ที่คุณวีพูดถึงมันน่าสนใจนะเพราะว่าถ้ามันก้าวไปถึงจุดนั้นได้ซึ่งเป็นโมเดลในอนาคตนะฮะแต่ว่าขณะนี้ประเทศไทยก็มีกฎหมายที่ออกมาเชื่อมต่อเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ ต้อง ใช่ครับ
แล้วก็เริ่มใช้กันแล้ว
ครับ
คุณวีมองว่าตรงนี้มันเป็นอุปสรรคหรือข้อจำกัดในการพัฒนา Omni Channel ในอนาคต
ผมกลับคิดว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องดีนะ
อ่าฮะ
เพราะว่าจากเดิมเนี่ยเรา ผมไม่เคยรู้เลยว่าคุณบัญชาเนี่ย
ครับ
ชอบให้ผม
อืม
พูดเรื่องอะไรหรือไม่ชอบให้ผมพูดอะไรแต่คราวนี้กลับกลายเป็นว่ากฎหมายเนี้ย
ใช่ อืม
เปิดโอกาสให้เราได้รู้จักลูกค้าของเราเยอะขึ้นอีกมิติหนึ่งนะ
โอ
ถูกไหมถ้าเกิดเรามองในลักษณะนั้นใช่ไหมครับจริงๆแล้วผมว่ามันดีว่ากลายเป็นว่าเฮ้ยจากเดิมอ่ะ
้อะฮะ ครับ อืม
เราก็ไม่รู้นะว่าเราส่งสมมุติส่งอีเมลไปหรือส่ง SMS ไปคุณบัญชาชอบอะไร
ครับ อะฮะ นั่นสิครับ <chuckles>
อันนี้คุณบัญชาตอบได้เลยตั้งแต่ตอนที่แสดงความยินยอมเลย
รับแสดงความยินยอม
เฮ้ยเราอยากให้เราชอบ SMS อะ
เออ
เอาจากนั้นเราก็ไม่ต้องไปเปลืองด้านหนึ่งไม่ต้องไปเปลืองส่งอีเมลแล้วส่งไปก็เข้าจังใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ ใช่ครับถูก
กับอีกด้านหนึ่งกลายเป็นว่าเรารู้ละว่าส่ง
อืม อืม
SMS
ครับ
นั้นเวลาเราส่งไปเนี่ยอัตราการเปิดก็น่าจะมีโอกาสสูงขึ้น
อืม อ๋อใช่ครับอืม
กว่าเดิมที่เราก็ส่งหวานๆถูกไหมกลายเป็นว่าผมสำหรับผมมองว่ามันเป็น
อ๋อ
Data Point ที่สำคัญในการที่ทำให้แบรนด์เนี่ยสามารถเข้าใจลูกค้าได้
ครับ อะฮะ
และยังมีความเคารพซึ่งกันและกันผมคิดว่าการที่ลูกค้าให้ความยินยอม
ครับ อะฮะ
มันเป็น เหมือนกับความไว้วางใจ
อา
กับแบรนด์ในระดับหนึ่งนะ
กับแบรนด์อืมอืม
แล้วเราก็ควรที่จะใช้ช่องทางที่เขาอนุญาตเนี่ย
ครับ
พูดให้ตรงใจพูดให้มันรู้เรื่อง
อะฮะ อ๋ออะฮะ
นะครับแล้วผมคิดว่าตรงนี้มันนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิม
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามองภาพในอดีตเนี่ย
อืม อือฮึ
ถามว่าทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้น
ใช่ครับ
ก็เพราะว่าเอาเข้าจริง
อืม
แบรนด์ไม่มีความสามารถในการที่จะรู้
อื
ว่าผู้บริโภคชอบอะไร
ม ชอบหรือไม่ชอบอะไรเออ
หรือ อย่างนี้อย่าทำเลยไม่อยากจะยินยอมแต่วันนี้
อะฮะ
มันกลายเป็นว่าเราได้ data point นั้นมาเฉยเลยจากที่เราช่วยลูกค้าเนี่ย
อือฮึ
เราก็สังเกตเห็นนะ
ครับ
ว่าพอลูกค้าที่ให้ความยินยอมอะไรบางอย่างแล้วเนี่ย
อะฮะ
เราส่งได้ตรงใจเพราะว่า
อ๋อ
มันจะมีภาษาหนึ่งเรียกว่า channel preference
ครับเออ
คือเขาชอบที่จะถูกติดต่อ
ในช่องทางไหนอ๋อใช่
ทางไหน ใช่ทีนี้จากเดิมเนี่ยเราต้องไปถามเขาว่า channel preference ของคุณคืออะไรคราวนี้มันคล้ายๆความมันเปลี่ยนนิดนึงกลายเป็นว่าคุณยินยอมให้เราติดต่อกับคุณช่องทางใด
คืออะไร เออ ช่องทางไหนอ๋อ
ก็เลยกลายเป็นข้อดีไป
ครับครับ
ลักษณะนี้นั้นพวก response rate
อะฮะ
หรือว่าอัตราการเปิดข้อความที่เราส่งไปก็จะดีขึ้น
ครับฟังดูแล้วต้องเป็นลูกค้าแบบขนาดใหญ่มากเลยองค์กรแบบขนาดใหญ่เลยแต่ทีนี้ที่เป็นขนาดเล็กหรือขนาดกลางลงมาเขามีสิทธิ์จะตามติดกับเทคโนโลยีพวกนี้และเอา
ครับ
marketing เรื่องนี้ไปใช้เป็นประโยชน์แค่ไหนครับ
ผมคิดว่าถ้าเป็นองค์กรที่ย่อมขนาดออกมานะครับสิ่งหนึ่งที่จะง่ายกว่าหน่อย
อะฮะ อืม
คือความซับซ้อนของช่องทางในการปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าเนี่ยจะยังไม่มากเท่า
อืม อ๋อใช่เออถูก
ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นข้อได้เปรียบเลยขององค์กรที่เป็นขนาดกลางกับขนาดเล็กก็คือเขาเริ่มสิ่งนี้เป็นเรื่องใหม่
ครับ อือฮึ อา
ถูกไหมถ้าเกิดมององค์กรใหญ่เนี่ยโอ้โหมี
ครับ ทำมาแล้ว
ระบบมามากมายแล้วจะซ่อมทีนึงแบบเหนื่อยล้าเหลือเกิน
ใช่ อุ๊ยมหาศาล
แต่ทีนี้พอเป็นองค์กรที่กลางหรือย่อมลงมาเนี่ยมันเหมือนแบบ
ครับ
start fresh เริ่มใหม่เลย
ครับอะฮะ
ของพวกนี้บางทีเริ่มใหม่ง่ายกว่า
อืมเออจริงอ๋อครับอืม
นะครับซึ่งเราเองก็ได้มีโอกาสที่ไปช่วย start fresh
โอ้ครับ
โดยที่ build หรือว่าสร้าง
อืมอะฮะ
โดยที่เรารับรู้ว่า
อือฮึ
ด้วย context หรือบริบททางธุรกิจในปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง
ครับ โอเค
ซึ่งหลายๆทีเนี่ยการทำใหม่เนี่ยเร็วกว่า
อือฮึ อืม
<laughs> ไป build ไปเสริมของเก่าถูกต้องครับ
ดูจะดีกว่า ครับ เพราะฉะนั้นจะช่วยส่ง PRIMO ในอนาคตเนี่ยไปยืนอยู่จุดไหนครับเราจะพัฒนาบริษัทเราขึ้นไปถึงจุดไหนครับ
ก็จริงๆในมุมมองของเราเนี่ยปัจจุบันต้องเรียนว่า PRIMO เราเองเรา ยังโฟกัสกับองค์กรค่อนข้างขนาดใหญ่เพราะว่า
อะฮะ
ในแง่ของ ความรุนแรงของปัญหามันสูง
อืม
นะครับทีนี้จากตรงนั้นเองสิ่งที่เราได้มาเนี่ยมันคือจะเป็นชุดของเทคโนโลยีชุดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งค่อนข้างมีความซับซ้อนสูง
อะฮะ
ซึ่งเราก็มองว่าในลำดับต่อไปเนี่ยเราก็มีช่องทางในการที่จะ
อือฮึ
simplify หรือทำให้ชุดเนี่ยมันง่ายลง
อะฮะ
เพื่อที่จะช่วยลูกค้าให้ได้มากขึ้น
ครับ
ในกลุ่มที่เป็นขนาดกลางเป็นขนาดเล็กนะครับอันนี้คือมิติที่ 1กับมิติที่2เนี่ยถามว่า
อะฮะ อืม ครับ
ตัวเรื่องของปัญหาการทำ omnichannel marketing ให้ได้ดี การทำ data driven marketing ให้ได้ดี
อ่าฮะ ครับ
มันเป็นปัญหาของประเทศไทยประเทศเดียวหรือเปล่า มันไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่ไหมอืม
ใช่ไหมครับ เรื่องของการค้าขายออนไลน์ออฟไลน์แรงๆเนี่ย
อ่าฮะ
Southeast Asia ชัดเจน เอเชียชัดเจน
มาแรงมากใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ย ศักยภาพหรือโอกาส
อืม อืม
ของเทคโนโลยีของเราเนี่ยมันสามารถออกสู่ต่างประเทศได้
อืม ไปต่างประเทศได้นะฮะอ๋อ
นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำปัญหาหรือแก้ปัญหาที่ Thailand only
อ๋อ
แต่เรามองอยู่แล้วว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาที่
อ่า
มีอยู่ทั่วไป
ครับ
นะครับในภูมิภาคของเรา
อืม
ในภาคพื้นของเรา
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองจริงๆก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง
อืม
ซึ่งพอเวลานักลงทุนเขามองเราเนี่ย
ใช่
ก็เป็นเงื่อนไขหนึ่งนะฮะ
อ๋อ
เป็นเกณฑ์หนึ่งในการที่จะพิจารณาเหมือนกันว่า
อืม อืม
ปัญหาที่สตาร์ทอัพกำลังแก้อยู่อ่ะ
ครับ
มันเป็นแบบ country specific หรือว่ามันเฉพาะเจาะจงกับประเทศเกินไปหรือเปล่า
อ๋อ อ่าฮะ
แต่พอเราบอกว่าเฮ้ยไม่ปัญหาเนี้ยคุณไปที่ไหนก็มีใช่ไหมล่ะเขาก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคแสดงว่ามันมีศักยภาพ
ก็เจออืม ครับ
สตาร์ทอัพเนี้ยถ้าทำได้ดี
อ่าฮะ
ก็จะมีศักยภาพที่จะไปต่างประเทศได้
อืม
นั่นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เขาเลือกที่จะลงทุนกับเรา